ทักทายตลอดนะครับ วันนั้นก็ เข้าไปจอดที่เซเว่นชุมแพ ตอนเดินออกมาเนี่ย โอ้พนักงานเซเว่น1 2 3 4 5 6 คนกรี๊ด ควักอย่างนี้เลยนะครับในเซเว่นนะ ควักปุ๊บผมก็เลยเดินมาถ่ายรูปเหรอครับ เขาก็เลยบอกว่า ยังพี่ยังไม่ได้จ่ายเงินหนูค่ะ <laughs> เขาก็เลยควักอันนี้หยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกอันนี้ไม่เกี่ยว เห็นอไทยอยู่ค่ะ อันนี้หยอกอันนี้หยอก เอ้ย อ่ะ นี่แหละเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์แล้วก็เรื่องที่ละเมอบอกหวยนะครับ อาจารย์ก็เลย จะให้แคปออมสินก่อนนะครับ อ่ะแคปออมสินออมสินมันออกไหมโอ้ยเนาะเป็นไงกำลังจะซึ้งเลยที่แคสเปอร์กำลังจะซึ้งเลยเจอมุกเข้าไป เขาก็ควักเลย ผมก็เดินไปเลยใส่แว่นไปเลยนะก็เดินโอ้ เอาแว่นขึ้นเลยเห็นเขาควัก ครับสวัสดีครับถ่ายรูปเหรอครับ พี่ยังไม่ได้จ่ายเงินค่ะเฮ้ยอย่าขายคนเด้แบบที่นี่ถอดแว่นกับท่าน หามันเลยเนาะ ลืมครับพี่น้องลืมจ่ายเงินเบิ่น <laughs> เขาคือว่าอยู่บักหลงเจ้าของให้ถ่ายรูปแม่มึงตีตีมึงบ่จ่ายเงินกู เนาะ ถอดแว่นก็ไม่ทันนะครับ ดีนะมีแมส เอาแมสปิดหน้าอย่างนี้นั่นแหละ ทุกวันนี้กลัวไปเลยถ้าใครเห็นอาจารย์ที่ไหนให้ไหว้อาจารย์ก่อนหวัดดีอาจารย์หรือว่าเรียกอาจารย์ก่อนนะอาจารย์จะไม่กล้า ไปทักก่อนนะเพราะว่าอะไรอาจารย์กลัวไม่ใช่ไง เห็นซุบซิบกันเนี่ยอาจารย์ก็ไม่กล้าทักนะถ้าทักอาจารย์ก่อนอาจารย์ถึงจะกล้าทักบางครั้งก็มันเขินไงเวลาถ่ายรูปเหรอหรือเหมือนเราหลงตัวเองไง ออมสินออกอยู่ใช่ไหมอ่ะออมสินออกให้แคปออมสินเลยนะครับ เอา ปาด19,000คนนะ11,000 คนเหมือนกันนี่ปาดโตเพจสำรองเนี่ยนี่ โอ้ยเนาะเมื่อกี้น้ำตายังข้อเบาแป๊บเดียวหายแล้ว <laughs> นะครับ เปลี่ยนเรื่องกันครับเรื่องเศร้าก็มาก็ให้มีมุกด้วยนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ออมสินนะครับแคปเดอร์ สิ่งที่อาจารย์ทำทุกวันเนี่ยทำเพื่อลูกศิษย์เลยอยากให้ลูกศิษย์ทุกคนมีความสุขกัน อ๋อนอตมีหมุกเนาะหญิงอ่อนกำลังเสียร้องไห้ <laughs> ยิ้มทั้งน้ำตาก็เรียกนะครับ เคยรับถุงยังชีพจากอาจารย์ที่ปักธงชัยน้ำท่วมใช่ไหมพี่ปิ่นแก้วนะครับ คือน้ำท่วมที่ไหนอาจารย์ก็ไปที่นั่นนะครับมีอาจารย์ทุกที่นะครับไม่มีกระแส ไม่มีอะไรอาจารย์ก็ไปไม่ออกข่าวอาจารย์ก็ไปนะครับเราไม่ได้ไปเอากระแสนะเราไปด้วยใจนะครับ บ้านไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ออก นะว่าวันนี้ ผมมีความกังวล ความกังวลที่ว่านี้ พรุ่งนี้ เป็นวันที่ผมกลัว เป็นวันที่ผม กลัวที่สุด กลัวอะไรรู้ไหมกลัวผล เวลาหวยจะออกทำไมเวลาเลขเข้าอาจารย์ถึงได้บ้าคลั่ง เพราะว่าผมแบกความหวังไว้สูงมาก สูงมากๆเลย ผมไม่อยากให้ทุกคนเสียเงินเสียทอง ที่เห็นอาจารย์ว่าเวลาเลขไม่เข้าและอาจารย์ เครียดหนัก เฉพาะแบบนี้แหละ ผมแบกความหวังไว้มากเหมือนมันอยู่บนนี้เลยแต่ถ้าเวลาเลขเข้าเหมือนมันเอาออกผมก็เลยแสดงปฏิกิริยาไม่ใช่ว่าผมถูกนะที่ผมดีใจนะผมก็ถือ10 บาท20 บาทนั่งเถื่อเลย ผมดีใจที่ลูกศิษย์เขาถูกนะครับ เชื่อไหมว่าถ้าหวยไม่เข้าเนี่ยครอบครัวเนี่ยผมไม่คุยด้วยกับใครเลยนะเพราะว่า ผมแบบเสียใจนะครับ เนาะ อ่ะรักครับอ๋อเดี๋ยววันนี้จะพาขอขมากรรมกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราแคปชุดเต็มก่อนเนาะหวยไทยนะครับ เอาชุดเน้นเราก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดนี้ทุกคนคงเห็นแล้วแต่บางคนเขาไม่เห็นนะครับ อ่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ อาจารย์คือพลังของพวกเราผมสิให้น้ำเด้นะครับ ให้เลยพี่ออฟ แต่900เขาก็เอาไปแล้ว <laughs> รักอาจารย์ครับนี่ นะครับ FC หลายคนก็ ซึ้งไปนะครับในสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์พูดจากใจนะไม่ได้พูดเพราะเสแสร้งนะครับอาจารย์พูดจากใจนะทุกคนจะรับรู้ได้นะครับรัฐบาลงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9อาจารย์เห็นทุกข้อความเลยนะที่พิมพ์มาบางครั้งก็ไม่ได้อ่านออกเสียงนะ98 58 94เม็ดเดียว95อาจารย์กันกลับหัวไว้ก็คือ65คนดู 12,000 เนี่ยเพจสำรองคนดูตั้งหมื่นกว่าเป็นไปได้ไง เป็นไปได้ยังไงครับนี่เพจสำรองนะคนดูหมื่นกว่า ถ้าเพจจริงคนดูประมาณ 30,000นะครับก็ช่วยกันแชร์3ตัวมี958 954เล่น6ประตูเอา ชุดนี้ทุกคนคงเห็นแล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือกลับหัว6 6 5 8ใส่จบเลยเข้าใจไหม นะครับธูปเดียวกันกับหนูชุดวันนี้เลยนะชุดเต็มเป็นชุดนี้ครับ ชุดเต็มเป็นชุดนี้อันนี้ชุดเต็มนะครับใครอยากได้ชุดเต็มก็เอาไปนะครับ ทุกคนรักอาจารย์ขอบคุณนะครับผมไปติดต่อขึ้นแล้วครับบอกรถน้อยติดต่อกลับได้แน่นอนพี่ออฟ นี่แหละ พี่ออฟลังเทือ ในความโชคร้ายอาจจะมีความโชคดีพี่ออฟอาจจะถือรางวัลไงก็ได้หรือว่าถือ3ตัวก็ได้ เพราะว่าพี่ออฟ ฟาดเคราะห์ไป ชอบตอนอาจารย์มาย่าโมทะเบียนรถ789เต็ม FC ไปรอที่ย่าโมใช่ไหมวันนั้น นะครับ ชุดเต็มนะ เลขอั้นค่ะจริงๆเราน่าจะซื้อทันเพราะอาจารย์ปล่อยไปนานมากแล้วนะครับไปตำหนักอาจารย์สองครับก็ช่วงนี้อาจารย์โอเคธูปพร้อมนะ1 2 3ธูปปู่งวดนี้อาจารย์จุดได้525ครับซื้อง่ายมาก25กับ55 อ.น๊อตตี้เป็นกันเองมากนะครับ เจอตัวจริงแล้วน่ารัก เทวดาเดินดินเป็นกำลังใจให้ตามอาจารย์มาตลอดกดแชร์พี่บูบอก อยากไปตำหนักมาก นะครับเห็นไหมธูปปู่แคปแล้ว หมื่นคนนี่แคป525ครับไม่มีอะไรเลยก็ซื้อ25กับ55แค่นั้นแหละธูปปู่ แล้วก็ซื้อ525นะ พอเหงาพรุ่งนี้ด้วยเด้อเหงาอีหลีครับ เป็นโรคนี้ด้วยเป็นโรคแพนิค บางครั้งมันก็ออกทางซึมเศร้านิดนึง <coughs> เดี๋ยวไล่เลขให้ ชุดนี้ ชุดเต็มอันนี้อันเดียวกันแหละแต่นี่มันเลขเต็มเฉยๆ แล้วก็ออมสิน ประมาณนี้นะครับ ธูปนี่ซื้อได้ทั้งออมสินแล้วกับรัฐบาลไทยเด้อ5นี่เด่นมากกาแฟอร่อยครับ5เด่นมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะเล่นตัวไหนฟังนะ ใครไม่ทันหวยเดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่งอาจารย์ชอบ459กับ895นี่ เล่น6ประตูอาจารย์ชอบอยู่นี้แล้วก็กันกับหัว658ไว้นิดหน่อย ตัดเล่นอาจารย์ก็ตัดเล่น98 95 58แล้วก็94แล้วก็45อีกตัวหนึ่งนะครับนี่แหละครบสูตรเลยเล่นแค่นี้ผมอ่ะส่วนเลขธูป ผมชอบ มัน525มันซื้อง่ายเราก็ซื้อ55กับ25แค่นั้น แล้วก็3ตัวก็ซื้อ525จบเลยมันเป็นเลขหามใช้ทุนน้อย ใช่ไหม ซื้อง่ายไหมเลขธูป ซื้อง่ายไหม525กับ55แค่นั้นนะครับ ซื้อง่ายมากสำหรับเลขธูป นะ525กับ55นะครับ แพนิคเวลาเป็นทรมานมากค่ะ ถูกต้องครับ นะครับ ผม เสียงอย่างเสียงประตูอาจารย์ครับ ใครเคยเป็นจะเข้าใจแต่ว่าอาจารย์ก็ เกือบ 100%